ครับ อันดับแรกเอางานมา ใส่ไปที่ picture กดปุ่มครับ เมื่องานเข้าไปสู่หน้าจอมันจะตรวจ ว่างานนี้ได้รับการเจาะเรียบร้อยแล้วกลับหัวหรือเปล่า เรียงลำดับถูกไหม ถ้าไฟสีเขียวตรง tower lamp ขึ้น แสดงว่างาน pass ทุกชิ้น แล้วกดปุ่มเอางานออก นำชิ้นงาน ที่ผ่านแล้ว บรรจุลงกล่องนำชิ้นงานชุดต่อไป ในกรณีที่ ชิ้นงานวางสลับกัน อุ้ย เกิดมีชิ้นงานวางสลับกัน จะแสดง ตำแหน่งที่ชิ้นงานวางสลับกัน นะจะเห็นว่าสองกับหนึ่งมันสลับกันอยู่ ก็ไฟ tower lamp จะขึ้นสีแดง นำชิ้นงานออก แก้ไขให้ถูกต้อง ส่งเข้าไปตรวจใหม่ เรียบร้อยครับ
โพสต์นะพรุ่งนี้เย็นเห็นเลยนะบน YouTube
เออเห็นเลยตรงนี้ เดี๋ยวไฟล์มันใหญ่อัพไม่ขึ้น